สวัสดีค่ะเพื่อนค่ะอยู่กับ channel เจเจค่ะตริง <laughs> วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสกุชชี่กันค่ะ เพราะว่าจีเบื่อปรับกล้องลงมาหน่อยสิแค่ดีขึ้นเยอะเลยนะคะ อยากให้เห็นความเป็น rainbow <laughs> สำหรับวันนี้ค่ะเราก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่จีได้มานะคะ ก็เป็นของที่จีซื้อเองนะคะ อันนี้พ่อแม่ไม่เกี่ยวนะคะ เป็นของขวัญคริสต์มาสปีใหม่ที่จีซื้อให้ตัวเองนะคะ แล้วก็โอเคเราจะมารีวิวกันนะคะ ก็คนที่ติดตาม vlog จีก็จะรู้ว่าจีซื้อสกุชชี่เหล่านี้มานะคะ ก็สามารถติดตามได้ในท้ายคลิปนะคะ จีก็จะทิ้ง channel ไว้ตรงท้ายคลิปก็โอเคละกันชิ้นแรกที่จีจะมานำเสนอนะคะ เป็นชิ้นที่จีซื้อจากเพื่อนมานะคะ ชื่อคิตตี้นะคะ จากช่องคิตตี้เคคิมนะคะ ก็นี่นะคะเป็นสกุชชี่ชิ้นนี้นะคะ เป็นสกุชชี่ Red Door เป็นตัวชูก้านะ เดี๋ยวก็ที่จริงอ่ะคิตตี้ก็ใส่มาให้อย่างนี้นะคะ ก็คือประเด็นจะบอกว่าคิตตี้เขาบอกว่ามีคนโอนแต่ว่าน้องเขาไม่โอนสักทีคิตตี้ก็เลยแบบว่าให้จีคิตตี้ก็เลยถามว่างั้นจีขอซื้อได้ไหมก็คิตตี้บอกว่าได้นะคะ แต่ว่าจีก็ยังไม่ได้จ่ายตังค์คิตตี้เลยนะคะ นี่จะเป็นแพ็กเกจนะคะ เป็นอย่างนี้เลย แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ที่คิตตี้ใส่ deco tape นะคะ เพราะว่าแพ็กเกจไม่สามารถปิดได้แล้ว อันนี้ของยี่ห้อ iBloom นะคะ แต่เป็นรุ่นโอยาม่าโตเกียวนะคะเอโอยาม่าโตเกียวก็มันจะมีบราวนี่กับชูการ์นะคะ แล้วก็จะมีสีชมพูชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ ใครรู้ชื่อชื่อสีชมพูที่เป็นรุ่นใหม่ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกจีกันหน่อยนะ เพราะว่าจีอยากรู้มากๆนะคะ ต่อมานะคะก็จะมีถุงใส่ ball chain นะคะ นี่เลย แล้วก็จะมีตัวสกุชชี่ค่ะ นี่เป็นสกุชชี่มือสองนะคะ ที่จีซื้อมาจากคิตตี้นะคะ คิตตี้เขาซื้อมาเป็นมือหนึ่งแหละ แต่คิตตี้เขาเล่นจนตำหนิขึ้นนะคะ อย่างนี้นะคะก็เลยเป็นของมือสองนะคะ มันจะมีลายเส้น iBloom อยู่ข้างหลังนะคะ อยู่ข้างล่างนี้นะ จิ้มรูปทุกคนจะเห็นหรือเปล่านะคะ ก็นี่คือ ball chain นะคะ แล้วจีจะให้ดูตำหนิก่อนนะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาลองบีบกันนะ slow นะคะ นี้เป็นรุ่นเก่านะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นรุ่นเก่า เดี๋ยวขอลองบีบอีกรอบนึงนะ ไอถามจีว่าพี่จีคะตุ๊กตาข้างหลังนี่หายไปไหนหมดละคะอ๋อบางส่วนจีก็เอาไปเก็บที่ตู้นะคะ เพราะว่ามันเยอะเกินนะคะ แล้วก็พอดีว่ายุงมันเยอะนะคะ จีก็เลยแบบไม่ไหวกับยุงก็เลยขอให้แม่ไปเก็บที่ที่ห้องแม่นะคะก็ต่อไปนะคะก็เป็นสกุชชี่ที่ผลิตออกมานานแล้ว แต่ว่าเป็นที่ผลิตมาอีกรอบนึงเป็นรุ่นใหม่นะคะ ก็เป็นชิ้นนี้ค่ะ เป็นพวกแทงเกอร์นะคะ หรือว่าตระกูลแทงเกอร์ของ iCraft นะคะ Design by iCraft นะคะ Product by iBloom นี่เลย นี่เลยนะคะ นี่คือแพ็กเกจด้านหลังนะคะ แพ็กเกจรุ่นใหม่รุ่นเก่าจะเหมือนกันเลยนะคะ ที่มีตัวแมวนะคะ แล้วก็ข้างหน้าก็จะมีเป็นผู้ชายมีเจน แล้วก็มี Baby Tanker Baby Tanker ตัวเล็กมาก น่ารักมากด้วย นี่คือ Baby Tanker นะคะที่เราซื้อมา ก็ตัวนี้จะหอมกลิ่นพีชนะคะ ก็นี่นะคะเป็นตัวสกุชชี่นะคะ ซึ่งจีไม่เคยคิดอยากสะสมพวกแทงเกอร์อะไรอย่างนี้เลยนะคะ แต่ว่าเห็นเจ้า baby แล้วแบบขอสักตัวหนึ่งละกัน ถ้าใครติดตามจีช่วงแรกๆ หรือว่าช่วงแบบแรกนะจีจะเคยอัดคลิปรีวิวเจ้าแมวไปแต่ว่าจีลบไปแล้วนะคะ ก็เสียใจด้วยนะคะ คนที่ติดตามไม่ทันก็ไม่เป็นไร นี่น่ารักมากนี่นะคะ ก็จะมีล้อมีจุกนมมีที่ใส่ที่เขาไว้หัวเด็กกันนะแล้วเราก็จะมาลองบีบกันนะคะโอ้โหรอบนึงค่ะสโลมากเราจะมาลองบีบล้อกันนะ ต่อมาค่ะจะเป็นชิ้นใหม่ล่าสุดนะคะ ที่จีซื้อมานะคะ จากวาโพนี่สาขาระยองนะคะ ตอนนี้จีกำลังล่าไปพยายามจะไปวาโพนี่ทุกสาขานะคะ แต่ตอนนี้จีไประยองฮาร์เบอร์มอลล์แล้วก็ที่อเวนิวเกษตรก็เคยไปมาแล้วสามที่ก็เหลือที่แจ้งวัฒนะอะไรอีกเยอะแยะมากมายแล้วก็จีจะพยายามไปนะคะ ก็ยูทูบเบอร์คนไหนอยากจัด meeting นะคะ ที่วาโพนี่สาขาอะไรก็ได้นะคะ สามารถเรียกจีไปได้นะคะ โอเคไม่มีใครอยากเอาจีไปหรอกจีเป็นบ้านะคะ โอเคมา ต่อมาเป็นสกุชชี่ที่จีบอกไปนะคะ จากวอลพนี่สาขาระยองที่จีไปซื้อมาวันนี้เลยนะคะ วันนี้ที่จีอัดคลิป แต่วันลงเนี่ยไม่ใช่นะ ก็เป็นชิ้นนี้ค่ะ เป็นของแบรนด์ Toy Box Shop ที่เอ่อที่ทำร่วมกับโพนิมารุนะคะ นี่ค่ะเป็นโมจิเซียวนี่คือให้ดูราคาเลย คือจีแกะไปแล้วใน vlog นะคะ ตอนที่จีไปกิน เอ็กซ์ แอนด์ พี นะนี่นะคะ ก็จะเห็นหน้าเจ้าโมจิเซลแล้วก็จะมี warning แล้วก็มี Toy Box Shop สติกเกอร์น่ารักมากนะคะทุกคน แล้วเราพลิกมาอีกด้านหนึ่งก็จะไม่มีอะไรนะคะ ก็จะมีอย่างนี้ แล้วก็จะมีสติกเกอร์เขียนว่าภาษาอังกฤษทั้งหมดเดี๋ยวจีอ่านให้ฟังนะคะ อาจจะช่วยแปลให้ด้วยก็ได้นะคะ Little sweet mochi still stick together like a real mochi. Born in saturation right, they smell so delicious and super soft. This make great fun to play with, but do not eat. Ice cream loves strawberry ice cream mochi seal นะคะกลิ่นกลิ่นนี้ก็จะเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่เนาะก็นี่คือตอนแรกอะจีไปบีบของคิตตี้มันนะคิตตี้เขามีเป็นตัวแพนด้านะคะ ก็เลยแบบเฮ้ยติดใจติดใจหนึ่งสองสามโอเคคือทุกคนจะเห็นตอนที่จีแกะใน vlog นะคะ ซึ่งจีไม่รู้ทำไมจีไม่ยอมแกะใน main channel จีพัดได้เนี่ย <laughs> เป็นพัดได้นะคะ คือจีดูคลิปพี่สแตมนะคะสแตมแบนคิดนะคะ เขาบอกว่าเขาจะมาทำคลิปแบบว่าเอ่อสกุชี่ห้ายี่ห้อที่ควรจะเก็บไว้เผื่อมันแหละอะไรประมาณนี้แหละ ก็เขาบอกว่ามีโพนิมารุด้วยจีก็เลยแบบเออได้นะจีจะลองเก็บโพนิมารุมานะคะ แล้วก็มีครีมีแคนดี้ที่จียังไม่เคยมีเลยนะคะ นี่นะคะจะเป็น ball chain นะคะ คือ ball chain น่ารักมากเป็นสีชมพูอย่างนี้นะ มาดูตัวสกุชชี่กันนะคะที่ก็จะเป็นคล้ายๆไอศครีมเลยค่ะ ชอบความ unique ของมันมากแก ข้างล่างก็จะเป็นสีขาวนะคะ อย่างนี้เลย ข้างบนก็จะมีสีชมพูแล้วก็โรย sprinkle นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลองบีบในแพ็กเกจกันเนาะ ก็ มาแกะออกจากแพ็กเกจกันเลย วิว นี่ค่ะ นี่นี่ดูหน้ามันด้วย ไม่โฟกัสเลยวะทำไม กลิ่นหอมสตรอเบอรี่นะคะ ก็จะมีหางนะคะ มันจะมีตำหนิมาจากโรงงานด้วยอะ่ะ เป็นอย่างนี้ น่าจะเป็นแบบตอนที่เขาให้มันอยู่ระหว่างกันน่าจะเป็นพวกกาวหรือเปล่าไม่รู้อะสำหรับเพื่อนที่รอกิจกรรมนะคะ จีคิดว่าถ้าถึงแสนเนี่ยจีจะมาแจกทั้งหมดสิบรางวัลด้วยกันนะคะ รางวัลก็จะเป็นสกูชี่บ้าง แต่ iPhone อะไรอย่างนี้ กล้องอะไรอย่างนี้ไม่มีนะคะ เพราะว่าตังจีไม่ค่อยมีเยอะขนาดนั้นก็จะถึงจะซื้อกับกล้องให้คนอื่นได้ <laughs> ก็นั่นแหละเหตุผลทำไมถึงจีบทั้งหมดประมาณสิบกว่ารางวัล เพราะว่า หนึ่งคือจีไม่ได้จัด กิจกรรมตั้งแต่หมื่น sub นะคะ จีก็จะเอาตั้งแต่หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่น ถึงหนึ่งแสนก็จะเอาทั้งหมดเวลาถึงหนึ่งหมื่นก็หนึ่งรางวัล สองหมื่นก็สองรางวัล อะไรประมาณนี้นะคะ ก็สองหมื่น sub อะไรประมาณนี้นะคะ ก็นั่นแหละก็คือ ตอนแรกนะคะจีก็คิดว่าจีจะ จัดตอนห้าหมื่น sub แต่ว่ามันเลยแล้วตอนนั้นคือกำลังหาซื้อของอยู่พอสักพักหนึ่งก็คือ ตอนนั้นคือแบบมันเกินก็เลยแบบหาซื้อของอยู่นะคะ พวกกุชชี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วพอไปมามันเกินไปแบบ <laughs> เกินปะห้าหมื่นห้าคือตามจริงอ่ะจีไม่ค่อยได้ดูหรอกเพราะว่าวันหนึ่งจีมี sub เท่าไหร่นะคะ ก็ต้องให้อภัยจีหน่อยที่จีไม่ค่อยเช็คเอ็นแต่ตอนนี้จีเริ่มจะเช็คแล้วว่าเฮ้ยมันใกล้นี้นะก็เตรียมซื้อรางวัลรางวัลอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ รางวัลซื้อมาหรือยังก็ยังนะคะ <laughs> ของ rare ก็ไม่รู้จะมีหรือเปล่า เพราะว่าตังค์ไม่รู้จะพอเปล่าเพราะของ rare แม่งตั้งพันกว่าๆนะคะ ก็ให้อภัยหน่อยนะ โอเค จากคลิปนี้เจ๊ขอตัวไปก่อนแล้วกันก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้กด subscribe channel นี้แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่าคอมเมนต์ว่าทุกคนชอบสกุชชี่ชิ้นไหนที่จีรีวิววันนี้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ก่อนหน่อย เออคิดถึงทุกคนเลยก่อน